ที่พระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวันนี้พลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระกุศลถวายแด่เจ้าดารารัศมีพระราชชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนื่องในวาระหนึ่งร้อยห้าสิบปีวันประสูติ การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระไตรจำนวนสิบไตรและมีพระมหาวีระวงศ์เป็นประธานสงฆ์ เจ้าดารารัศมีพระราชชายาในรัชกาลที่ห้าเป็นพระธิดาในพระเจ้าอินทพิชยานนท์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่และแม่เจ้าทิพย์เกสรประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบหก เข้ารับราชการฝ่ายในในฐานะเจ้าจอมในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชธิดาหนึ่งพระองค์คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลนาคนภีศรี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเจ้าดารารัศมีพระราชชายาในรัชกาลที่ห้าได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเสด็จกลับไปประทับณนครเชียงใหม่เป็นการถาวรทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจอันเป็นคุณูปการแก่ชาวจังหวัดเชียงใหม่เช่นประทานทุนการศึกษาแก่โรงเรียนหลายแห่งเช่นโรงเรียนดาราวิทยาลัยและโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดและทรงส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมแด่พระสงฆ์สามเณรตลอดจนทรงเป็นผู้รักษารวบรวมและเผยแพร่ขนบธรรมเนียมประเพณีของล้านนาให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย ทั้งนี้หลังจากสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้เชิญพระสรีรางคารส่วนหนึ่งมาบรรจุไว้ณสุสานหลวงวัดราชบพิตร